I'm a new soul. I came to this strange world hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every possible mistake. La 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 la.
โอ้โห ไอสตูดิโอมี iMac ใหม่น่าใช้จริงๆ โอ้ยโรคประจำตัวกำเริบแล้ว
เฮ้อ คนอะไรซุ่มซ่ามจริง ๆ น่าอายแทน
เฮ้ย อะไรเนี่ย เกะกะขวางทาง
โอ้ยขาอ่อนเสียฟอร์มหมดเลย
I'm just a little bit caught in
วันนี้มีแต่งานกับงาน ต้องมาเดินตากแอร์ให้ชื่นใจซะหน่อย
the riddle. I don't know where to go, can't do it alone. I've tried, and I don't know.
อ้าวขอโทษครับ
Shawty fire burning on the dance floor.
โอ้ยเมื่อวานที่ล้มยังเจ็บอยู่เลยสงสัยต้องไปหาหมอแล้วมั้ง ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยขโมยกระเป๋า วันนี้มีเงินใช้แล้วหยุดหยุดหัวขโมยช่วยด้วย เฮ้ยหยุดหยุดจะรีบไปไหน เฮ้อต้องให้คนหล่อจัดการทุกทีเลยสินะ กระเป๋าตังค์ใครเนี่ยขอดูหน่อยแล้วกันนะ เฮ้ยอยู่ไหนวะไปเร็วจริงๆเลย
ของสำคัญอยู่ในนั้นเต็มเลย มันโดนขโมยไปซะได้
คุณคุณกระเป๋าตังค์คุณหรือเปล่าครับ
อ้อ ใช่ครับ
เฮ้อคนสมัยนี้จะขอบคุณกันสักคำก็ไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเห็นเขายิ้มก็ดีละ
I shouldn't love you, but I want to. I just can't turn away. I shouldn't see you, but I can't move. I can't look away. I shouldn't love.